Ave mundis ves Maria, Ave Virgis, Ave Pia, Ave plena gratia. Ave Virgo singularis, quae per domum designaris, non passum incendio. Ave rosa speciosa, Ave Iese virgula, cuius fructus vostri lucrum repassavit vincula. Ave cuius viscera contra mortis fera, ediderunt filium. Ave carens simili, undo diu flebili, reparasti gaudium. Ave Virginum.
วันนี้เป็นวันสมโภชพระนางมารีรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ ทั้งกายและวิญญาณ เราเลื่อนการสมโภชมาจากวันที่ สิบห้า สิงหาคม มาเป็นวันนี้เพื่อให้ ทุกคนได้มีโอกาสในวันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ที่ได้ร่วมกันเฉลิมฉลอง สมโภช เกียรติอันสูงส่งที่แม่ของเราได้รับ ความเชื่อที่ว่าแม่พระ หลังจากที่ทรง จบภารกิจในโลกนี้แล้ว แม่พระร่างกายของพระนาง ไม่ได้ผ่านความเปื่อยเน่า แต่ได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ เป็นการเชื่อซึ่งมีกันมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มศตวรรษแรกๆของคริสตศาสนา ทุกคนก็มีความเชื่อ เหมือนกันแม้จะไม่มีการยืนยันเป็นทางการหรือการประกาศเป็นทางการ แต่ถ้ามองดูจากแง่ของ สิ่งที่แม่พระ ทรงมี ในความสัมพันธ์กับพระเยซูเจ้าพระบุตรของพระแม่ เราก็จะพอเข้าใจได้ในตรรกะของความเป็นมนุษย์ของเรา นั่นก็คือเมื่อพระองค์จะเสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์ พระองค์ทรงต้องการ ร่างกายของแม่คนหนึ่ง เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตของความเป็นมนุษย์ของพระองค์ และตั้งแต่ทรงปฏิสนธิ เดชะพระจิตเจ้า พระองค์ทรงเป็นหนึ่งเดียวกับ พระกายของแม่พระ และ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างแน่นแฟ้น แม้ว่า ร่างกาย ของพระองค์ หลังจากที่ ทรงจบภารกิจของพระองค์ ในการไถ่กู้มนุษยชาติแล้ว จะต้องผ่านความตาย เพราะว่านี่คือชะตากรรมของมนุษย์ทั้งหลาย หลังจากที่บาปกำเนิดเข้ามาในโลก กระนั้นก็ดีพระองค์ทรงกลับเป็นขึ้นมา ก่อนที่ร่างกายของพระองค์จะต้องผ่านความเปื่อยเน่า ฉะนั้นถ้ามองจากแง่นี้แล้ว ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็น พระเจ้าพระบุตรของพระเจ้า และตลอดเวลาพระองค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระกายของแม่พระ และเวลาเดียวกัน ก็ได้ ความเป็นมนุษย์จากพระกายของแม่พระเอง ฉะนั้น พระองค์จึงทรง ไม่ทรงประสงค์ ที่จะให้ร่างกายของพระมารดาของพระองค์ จะต้องผ่าน ความเน่าเปื่อยเหมือนร่างกายทั้งหลายเพราะว่าเป็นร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นร่างกายซึ่งรองรับองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นร่างกายซึ่งเป็น ที่มาที่ไปของพระกายของพระองค์ในเวลาที่พระองค์มาทรงดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ ฉะนั้น ถ้าจะพูดตามภาษามนุษย์แบบง่ายๆก็คือ ในเมื่อคนคนหนึ่งให้ร่างกายแก่พระเจ้า ร่างกายนี้ศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน และร่างกายนี้ไม่ควรจะเป็นเหมือนร่างกายทั้งหลาย ที่จะต้องผ่านความเน่าเปื่อยไป ฉะนั้น ในเมื่อร่างกายของพระแม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระกายของพระคริสต์เจ้า ร่างกายของพระแม่จึงไม่ผ่าน ความเปื่อยเน่า การกลับเป็นขึ้นมาของพระคริสต์เจ้าจึงเป็นการนำ แม่พระ ผ่านกระบวนการแห่งความเปื่อยเน่าเข้าไปสู่การกลับเป็นขึ้นมาทั้งร่างกาย และวิญญาณ ในพระอาณาจักรของพระเจ้า และนี่คือสิ่งที่ซึ่งเวลาที่เรา สมโภช แม่พระได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ มันเป็นการสมโภชหรือว่าการระลึกถึง ชะตากรรมของเรา สิ่งที่เราจะเป็นในวันหนึ่ง ด้วยเช่นกัน ผ่านทางกระบวนการ การไถ่กู้ของพระคริสต์เจ้า ฉะนั้น วันหนึ่งเราก็จะผ่านจากโลกนี้ไป แล้วเข้าไปสู่สวรรค์ ที่นั่นทั้งร่างกายและวิญญาณจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพียงแต่ว่าร่างกายของบุคคลที่ตายยังต้องอยู่ กับดินและยังไม่สามารถเข้าไปได้ พระแม่จึงเป็นมนุษย์ผู้เดียวเท่านั้นจนถึงเวลานี้ ที่เข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้าทั้งกายและวิญญาณเป็นศักดิ์ศรี สำหรับเราที่เป็นลูกและเป็นเกียรติที่แม่พระพึงได้รับ พระคูหาที่ว่างเปล่าของแม่พระ และพระคูหาที่ว่างเปล่าของพระเยซูเจ้า เป็นการบ่งบอกถึงชัยชนะเด็ดขาดที่พระเยซูเจ้าทรงมีเหนือความตาย ความตายไม่สามารถที่จะมีชัยเหนือพระองค์ได้ ฉะนั้น บุคคลที่เคยไปที่เยรูซาเล็มมีโอกาสที่จะเข้าไปดูพระคูหาของพระเยซูเจ้า ที่อยู่ใกล้ๆเนินกันวาริโอ ซึ่งตอนนี้ก็รวมอยู่ใน วิหารอันเดียวกันนั้น ก็จะเห็นซึ่ง พระคูหาที่ว่างเปล่า เวลาเดียวกันเมื่อเดินจาริกไปในเส้นทางออกไปสู่ ภูเขามะกอก ในเส้นทางสายนั้น ก็จะมี พระคูหาของแม่พระเช่นเดียวกัน และคนที่สามารถและมีแรงที่จะเดินลงไปบันไดจำนวนมากเพื่อจะเข้าไปและลงไปถึง พระคูหาของแม่พระก็จะเจอพระคูหาของแม่พระที่ว่างเปล่าอยู่ที่นั่น เป็นการบ่งบอก อย่างชัดเจนว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงชนะความตายความตายไม่สามารถยั้งพระองค์ไว้ได้ความตายไม่สามารถที่จะยั้ง พระแม่ของพระองค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ไว้ได้ ฉะนั้น นี่คือสิ่งที่ บ่งบอกถึงชัยชนะเด็ดขาดที่พระเยซูเจ้าทรงมีซึ่งจะให้เรามีความหวัง เพราะว่าพลังของเราคงไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ แต่มีพลังของพระองค์ซึ่งผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อมีชัยสำหรับเราแต่ละคน และวันนั้นทุกคนจะกลับคืนชีพ และร่วมชีวิตนิรันดรกับพระองค์ ในพระคัมภีร์ไม่มีการกล่าวถึงการเสด็จสู่สวรรค์ของแม่พระ การกลับคืนชีพทั้งครบของแม่พระ ก็เป็นการเข้าใจกัน และรับรู้กันและส่งต่อเป็นความเชื่อแก่กัน แม่พระก็คงจะเหมือนทุกคนก็คือจบชีวิตนี้ด้วยความตายเพราะนี่คือครรลองของชีวิตมนุษย์ แต่ร่างกายของพระแม่ ได้รับการยกเว้นได้รับการไถ่กู้และ ฤทธิกุศลแห่งการกลับคืนชีพของพระคริสต์เจ้าทำให้พระแม่ผ่านความเปื่อยเน่าไป และก็ที่สุดก็ไปร่วมเป็นอันหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าพระบุตรของพระแม่ อย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อจะสามารถเข้าใจได้ถึงบริบทของฉลองวันนี้เราจะเริ่มต้นจากบทอ่านที่หนึ่งซึ่งเป็นหนังสือวิวรณ์ และบุญยอนพูดถึง ผู้หญิงคนนั้นที่กำลังต่อสู้กับมังกร มันเป็นชะตากรรมของมนุษย์ ที่จะต้องต่อสู้กับมารร้ายซึ่งเป็นปีศาจตั้งแต่เริ่มต้น และ มีการที่จะพยายามเอาชนะกัน เป็นการสะท้อนให้เห็นว่ามนุษย์ หลังจากที่พ่ายแพ้ แก่การล่อลวงแล้วจะต้องออกแรงต่อสู้เพื่อจะสามารถมีชัยเหนือ ปีศาจซึ่งเป็นที่มาของความเลวร้ายทั้งหมด ฉะนั้นพระศาสนจักร ในหนังสือวิวรณ์จึงเป็นการต่อสู้ต่อไป ของบรรดาบุคคลที่เป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า กับความชั่วร้าย หลังจากที่มีการต่อสู้แล้วที่สุด สตรีมีชัยชนะ เป็นการบ่งบอกให้เห็นว่าการเสด็จขึ้นสวรรค์ ของแม่พระทั้งกายและวิญญาณนั้นเป็นชัยชนะเด็ดขาด เหนือศัตรูร้ายกาจ ศัตรูแห่งความชั่วที่พยายามที่จะเอาชนะ ต่อสู้กับพระคริสต์เจ้ามาโดยตลอดเพื่อแย่งชิงบุคคลที่เป็นลูกของพระเจ้า นักบุญเปาโล บอกว่า ทั้งหมดเหล่านี้ เป็นการต่อสู้ที่มาจากการที่คนคนหนึ่ง เพราะความไม่นอบน้อมของเขาได้นำความตายเข้ามาในโลก และผลของความตาย ได้นำบาป เข้ามาในโลกและบาปเนี่ย ผลของบาปก็คือความตายการเปื่อยเน่า นักบุญเปาโลบอกว่า พระคริสต์เจ้าเสด็จมาเพราะความนอบน้อมเชื่อฟังของพระองค์พระองค์ทรงนำความรอดพ้นมาให้ พระองค์จึงสามารถที่จะมีชัยเหนือเหนือความตายและทำให้เรามีชัยเหนือความตายเช่นเดียวกัน ในอาดัม มนุษย์ทุกคนเจอกับชะตากรรมความตาย ในพระคริสต์เจ้า ทุกคนจะพบกับชีวิต ฉะนั้น ในเมื่ออาดัมได้นำบาปและความตายเข้ามาในโลกพระคริสต์เจ้าเสด็จมาเพื่อนำความนอบน้อม นอบน้อมต่อพระบิดาเจ้าและนำความรอดพ้นและชีวิตมาให้แก่มนุษย์ ถ้ามองจากแง่นี้แล้ว สะท้อนไปที่ชีวิตของแม่พระ เวลาที่พระแม่ได้รับสาร จากทูตสวรรค์ว่าพระแม่จะเป็นพระมารดาของพระผู้ไถ่นั้น พระแม่น้อมรับ ด้วยความเต็มใจ และความอ่อนน้อมในการที่จะนบนอบพระประสงค์ของพระเจ้านี่แหละ ทำให้พระแม่เป็นบุคคลหนึ่งซึ่งหลุดพ้นหลุดพ้นจากชะตากรรมที่อาดัมได้นำมาในโลกนี้ อาดัมไม่นบนอบก็เลยทำให้เกิดมีบาปและความตาย พระแม่นบนอบอย่างไม่สงสัยอะไรทั้งนั้นต่อพระประสงค์ของพระเจ้าจึงสามารถนำชีวิตชีวิตแรกที่นำเข้ามานั้นก็คือชีวิตของพระเยซูเจ้ามามอบให้แก่โลก สิ่งที่นักบุญเปาโลเตือนไว้ก็คือ บอกให้เห็นว่าในช่วงนี้ หลังจากที่พระเยซูเจ้าทรงชนะบาปและความตายแล้ว ก็ยังมีศัตรูตัวหนึ่ง ที่ยังจะต้องต่อสู้จนถึงที่สุดจนถึงสิ้นโลกก็ว่าได้ ศัตรูตัวนั้นก็คือความตาย ความตายยังมี อิทธิพลเหนือมนุษย์ทุกครั้งที่ มนุษย์ยังไม่เข้าไปถึง สิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์ให้เขาเข้าแต่ยังแบ่งรับแบ่งสู้ และยังตกอยู่ในบาปยอมให้บาปครอบงำทั้งๆ ทที่พระองค์ทรงมาไถ่กู้ให้พ้นแล้ว ฉะนั้นเมื่อมีบาปเข้ามาครอบงำ ความตายก็ยังอยู่กับมนุษย์ สิ่งสุดท้ายที่พระเยซูเจ้าจะต้องเอาชนะให้ได้นั่นก็คือศัตรู แห่งความตาย นั่นหมายความว่าในช่วงสุดท้ายของโลกใบนี้ พระองค์จะมีชัยในที่สุดเวลาที่มนุษย์ทุกคนจะจบสิ้นชีวิตในโลกนี้ จะไม่มีการต่อสู้ไม่มีการล่อลวงไม่มีการพ่ายแพ้ต่อไปแล้ว พระองค์จะชนะความตายอย่างเด็ดขาด แล้วนั้นทุกชีวิตก็จะกลับเป็นขึ้นมา และเข้าสู่พระอาณาจักรของพระองค์ทั้งร่างกาย และทั้งวิญญาณในความสมบูรณ์แบบ ฉะนั้นในช่วงนี้ บุคคลที่จากโลกนี้ไป เขาเข้าไปพบกับองค์พระผู้เป็นเจ้าทางฝ่าย วิญญาณของเขา รอจนกระทั่งถึงเวลานั้นที่พระคริสต์เจ้าจะมีชัยชนะเหนือบาปอย่างเด็ดขาดนั้นเหนือความตายอย่างเด็ดขาดนั้นเวลานั้นจึงมีการรวมตัวกันระหว่างร่างกาย และวิญญาณ อยู่ในพระอาณาจักรของพระเจ้า พระวรสารวันนี้พูดถึง ท่าทีของแม่พระ ที่นำไปสู่ความเต็มเปี่ยมและความยิ่งใหญ่นี้ เวลาที่แม่พระไปทักทาย นางเอลิซาเบธ นางเอลิซาเบธก็ ทักทายแม่พระว่าท่านเป็นผู้มีบุญที่ได้เชื่อ สิ่งที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ว่าเป็นความจริง ฉะนั้นแม่พระจึงเป็นผู้ยิ่งใหญ่และเป็นผู้นำ ชีวิตของเรา ตราบใดที่เรายอมให้ความเชื่อ เป็นชีวิตของเรา ความเชื่อทำให้แม่พระเปิด ใจรับแผนการของพระเจ้าในทุกอย่างโดยไม่มีการคัดค้าน ความเชื่อเดียวกันนั้น ก็จะเป็นความเชื่อเดียวกันที่ทำให้เราเปิดใจเพื่อน้อมรับแผนการของพระเจ้าในแต่ละวัน เพื่อจะทำให้สิ่งที่ดีงามเกิดขึ้น ในฐานะที่แม่พระทรงติดตามพระเยซูเจ้า อย่างใกล้ชิด แม่พระจึงเป็นตัวอย่างของบุคคลที่เป็นศิษย์ผู้ติดตามพระคริสต์เจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่าหมด แม่พระจึงเป็นแบบอย่างให้เห็นและการติดตาม พระเยซูเจ้า อย่างยิ่งใหญ่กว่า ใครอื่นนั่นก็คือความเชื่อที่แม่พระทรงมี รู้ตัวว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง มีความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่เหนือ และ ในความอ่อนแอในความสุภาพถ่อมตนในความต่ำต้อยนั้นพระเจ้าเมื่อเราเปิดใจให้พระองค์ทรงกระทำแผนการของพระองค์พระองค์จะสามารถทำให้สิ่งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นตามที่พระองค์ประสงค์และแม่พระเองก็สรรเสริญพระเจ้าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระแม่ หลังจากที่ ได้ต้อนรับพระคริสต์เจ้าในครรภ์ของพระนาง คำสรรเสริญของ แม่พระจึงเป็นคำสรรเสริญที่สะท้อนออกซึ่งความเชื่อ แล้วก็เวลาเดียวกันความเชื่อที่เปลี่ยนเป็นท่าทีของการเปิดใจรับทุกสิ่งจากพระเจ้า ในความต่ำต้อยในการไม่รู้หลายหลายอย่างนั้นพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่าและสามารถทำได้ แผนการเดียวกันนี้พระเจ้าทรงกระทำในตัวเราแต่ละคนด้วยหากว่าเราเลียนแบบแม่พระในการที่จะเป็นผู้ที่เชื่อ และความเชื่อนี้จะนำเราไปถึงการเปิดใจเพื่อน้อมรับแผนการแห่งความรักของพระเจ้า ซึ่งจะทำให้เกิดมีสิ่งยิ่งใหญ่ เกิดขึ้นใน แต่ละคน พระสันตะปาปาปิโอที่สิบสอง ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ได้ทรงประกาศข้อความเชื่อเกี่ยวกับการที่แม่พระเสด็จสู่สวรรค์ ในเอกสาร Munificentissimus Deus เป็นการตอกย้ำให้เห็น เป็นความเชื่อ ว่าแม่พระทรงได้รับเกียรติยิ่งใหญ่นี้ และเรา สามารถที่จะภาคภูมิใจในเกียรติอันยิ่งใหญ่นี้ได้ สิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ในสมณสารหรือว่าจดหมายฉบับนี้ก็คือการที่ ร่างกายของแม่พระนั้นรองรับความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า รองรับตัวพระเจ้าเองที่มาบังเกิดเป็นมนุษย์ ฉะนั้น ร่างกายนี้จะเน่าเปื่อยได้อย่างไร เพราะว่ายิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์เกินกว่าที่จะต้องผ่านชะตากรรม ทั้งหลายของเรา ฉะนั้นพระแม่จึงเป็นผู้หนึ่งซึ่ง ตั้งแต่เริ่มต้นที่ทูตสวรรค์มาทักทาย บอกว่าพระแม่ทรงเปี่ยมด้วยพระหรรษทาน เปี่ยมไปด้วยพระพรของพระเจ้า พระแม่จึงเป็นผู้ปฏิสนธิ ไม่มีบาป จึงไม่ต้องผ่านกระบวนการของผลของบาปนั่นก็คือ ความเน่าเปื่อย ความทุกข์ทรมานความเจ็บป่วยความตาย แม่พระได้รับการ ยกเว้นเนื่องจากพระแม่ ได้ รับการยกเว้นจากบาปกำเนิดตั้งแต่เริ่มต้น ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ เรา สามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่านี่คือความเชื่อที่เรามี โดยอาศัยการชี้นำของพระสันตะปาปาเอง พระแม่จึงเป็นมนุษย์คนแรกที่เข้าสู่พระอาณาจักรพระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบ เข้าไปสู่พระอาณาจักรทั้งกายและวิญญาณ การสมโภชแม่พระได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์จึงไม่ใช่เป็นแค่ การรื้อฟื้นความเชื่อในศักดิ์ศรียิ่งใหญ่ที่พระแม่ทรงมี แต่เป็นการย้อนกลับมามองดูว่า แผนการของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราแต่ละคน ยิ่งใหญ่มาก เพียงแต่ว่า แผนการนี้จะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับความเชื่อ ความเชื่อที่เปลี่ยนเราทำให้เราเปิดใจรับการกระทำของพระเจ้าเพื่อให้พระประสงค์และแผนการของพระองค์สำเร็จไป ฉะนั้น ท่าทีของความสุภาพถ่อมตน เป็นเหมือนเด็กๆต่อหน้าพระเจ้า และ ยินยอมให้พระเจ้าทำทุกสิ่งที่พระองค์ประสงค์ เป็นท่าทีที่งดงามที่แม่พระเองทรงบอกไว้เป็นแบบอย่าง ในเวลาเดียวกันก็เป็นโอกาสที่เราย้อนกลับมาดู ร่างกายของเรา ร่างกายของเราไม่ใช่เป็นแค่เครื่องมือของการทำความดีเท่านั้น แต่ร่างกายของเราเป็นหุ้นส่วน ในการกระทำความดีแต่ละอย่าง หรือว่ากระทำความชั่ว แล้วแต่กรณี ฉะนั้น เพื่อจะให้ร่างกายและวิญญาณเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้าด้วยกัน ก็เป็นการจำเป็นที่จะต้องดูแลให้ร่างกาย อ่อนน้อมต่อการนำของวิญญาณเพื่อจะสามารถทำให้ร่างกายเป็นหุ้นส่วนแท้จริง ในการที่จะกระทำความดีในการที่จะเดินในเส้นทางของการเป็นศิษย์ของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบ